สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่เอมีเมนูนี่เลยค่ะ ยำไข่แมงดาทะเลค่ะคุณผู้ชมหน้าตาน่ากินไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้มเลยนะคะต้มแล้วไปทำยังไงต่อเนาะแกะไข่มายำกันเห็นไหมหน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชมรสชาติเนี่ยแซ่บมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมไข่เต็งๆเลย หน้าตาน่ากินใช่ไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่มาชวนทำ ยำไข่แมงดากันค่ะนี่แมงดาทะเลแม่ต้มไว้สัก สิบนาทีแล้วค่ะน่าจะใกล้สุกละ เดี๋ยวเราต้มจนสุกนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปทำยังไงนะคะ ก็พอต้มสุกแล้วนะคะแม่จะมาย่างเขาหน่อยนะคะเพื่อให้เขาแห้งๆนะคะคุณผู้ชม ย่างไม่ต้องไฟแรงมากนะ ย่างสักห้านาทีค่ะ ย่างง่ายๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนย่างเสร็จแล้วนะคะ ค่ะแมงดาเนาะเราก็จะมากรีดนะคะ กรีดเนื้อจนทั่วเลยนะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ไข่เต็มๆเลยเนาะเดี๋ยวเรามาขูดไข่เขาออก เดี๋ยวมันจะร่วงซะก่อน นี่นะคะเอาไข่เขาออกเลยแล้วพอย่างแล้วเขาก็จะแห้งๆค่ะ ก็จะไม่เปียกมากก็จะหอมอร่อยเลยนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าทางเดินอาหารมันก็คือเส้นนี้ค่ะเขาบอกว่าคือเส้นพิษนะเดี๋ยวเราจะเอาออก นี่ขอกวาด กวาดไข่ออกก่อนนะ นี่ เยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเรียกแมงดาจานเนาะตัวมันจะใหญ่ แล้วก็หางมันจะเหลี่ยมๆเนี่ยค่ะเห็นไหมเนาะ โอเคเดี๋ยวแม่เอาไข่ออกก่อนนะเดี๋ยวมาเลาะเส้นกัน นะคะเขาบอกว่าตรงนี้มันคือเส้นพิษเนาะแม่เอาไข่ออกมานี่ ถ้วยเลยค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ลืมบอกราคาซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ตรงเส้นมันจะถึงหางเลย ดูง่ายๆค่ะมันเป็นเส้นสีดำๆไปเนี่ยค่ะ เส้นมันสีดำๆไปแล้วก็เอาออกเราก็ไม่ใช้มันนะคะ ส่วนเนื้อตรงนี้เรากินได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเมย์จะขูดออกนะคะ ในส่วนทางเดินอาหารมันเราก็ไม่ต้องเอานะเราก็ทิ้งไปเลย ไหนอยู่ไหน เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยเนื้อที่ติดอยู่ใกล้มันก็ไม่เอาค่ะก็ทิ้งเลย โอเค เราก็ขูดจนหมดนะเดี๋ยวเรามาตัดแต่ง เปลือกมันเอาไว้ใส่ยำนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้กินได้นะเนี่ยกินได้เนื้อเนี่ยกินได้ กินได้อยู่ทางเดินอาหารมันอย่างเดียว อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้ทางเดินอาหารมันเนี่ยนะ มันจะมีดำๆเนี่ยเห็นไหม ลองสังเกตดูเนาะ ที่เป็นเสี่ยงแล้วก็ทิ้งไปก่อนเลยนะคะ อันนี้กินได้แล้วก็เอาไว้เขาบอกว่าอ่าจริงๆเขาบอกว่าแมงดาจานนะไม่มีพิษเนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะแพ้กินแล้วมีมึนหัวเวียนหัวนี่เมย์ก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ความรู้เรื่องนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่แต่เสียดายไข่นี่เห็นไหม โอ้โหเป็นปึกๆเลยค่ะ โอเคเราก็ได้ไข่ดังที่เราต้องการและทีนี้เรามาทำน้ำยำกันนะคะ อันนี้เก็บไปก่อน เครื่องยำเรานะคะวันนี้ก็จะมีพริกนะคะมีหอมขาดไม่ได้เลยคือมะม่วงนะคะแล้วก็อันนี้น้ำตาลปึกน้ำตาลโตนดเนาะแล้วก็พริกเดี๋ยวไว้ปั่นหอมผักชีค่ะแล้วก็มะนาวนะ วันนี้เมย์จะปั่นเอานะ ให้เขาเป็นก้อนเล็กหน่อยเขาจะปั่นง่าย วันนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานหน่อยนะคะ เมย์จะใส่มะนาวไปนะคะ โอ้อันนี้ไม่ค่อยมีน้ำ เอาเม็ดมันออกก่อนนะเดี๋ยวจะขม โอเคเราก็พอก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เมย์ใส่น้ำกระเทียมดองประมาณสองช้อนนะคะ เขาจะออกรสหวานหน่อยนะน้ำกระเทียมดองเนี่ย ก็เดี๋ยวเมย์ไปปั่นก่อนนะคะคุณผู้ชม ค่ะเราก็ปั่นน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะเราก็จะมาใส่นี่เลย หอม พริกซอยนะคะ มะม่วงใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะมีใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ตามที่เรากินนะผงชูรสเราไม่กินเราก็ไม่ต้องใส่ นี่ค่ะเดี๋ยวชิมก่อน หวานได้ เดี๋ยวเค็มกับเปรี้ยวเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะ หอมผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ หอมผักชีซื้อมาสิบบาทใส่หมดเลย ใส่มะนาวอีกนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเปรี้ยวจากมะม่วงเนาะเดี๋ยวเพิ่มเค็มอีกหน่อย ชิมนะคะ อือหือเยี่ยม ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม น่ากินไหมคะยำไข่แมงดาของแม่เอ๋ เรามาจัดจานกันนะคะ นี่เลย เอาเปลือกเขาเดิมนี่แหละค่ะ โอ้โหเยอะมากๆคุณผู้ชม คุ้มค่ามากเลยค่ะสองร้อยแปดสิบบาทนี้ พูนๆเลยค่ะ แล้วไข่เม็ดใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมน่ากินไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะยำไข่แมงดาของแม่เอ๋หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะแซ่บๆง่ายๆเป็นของทานเล่นเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ